สวัสดีค่ะพี่น้องสิพาไปชมสวนสาวเจ้ยเด้อค่ะเด้อบ่ได้ชมโดนแล้วเป็นจั่งใดแหน่ โอ้ผู้ใดยายบวย พู้นเลากำลังย่างอยู่พู้นอยู่กับเถียงนาเลา อันรถนี่เฮ็ดบ่ให้มันดังแอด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 บ่ได้บ่ มื้อนี้มาแต่ดุกดิกดุกดิกใหญ่เป็นบ่าวเหรอ นี่ก็บ้านอีกหลังหนึ่งนำซอยบ้านสาวเจ้ยสวนสาวเจ้ย ในซอยนี่ก็มีบ้านอีก สามหลังสี่หลัง มีบ้านอยู่บ่เหงาดอก นี่ซอยสวนสาวเจ้ยก็มีอยู่ สี่หลังห้าหลัง อยู่บ่งจุ่มๆเลย เพราะว่า สวนสาวเจ้ยเป็นตาเงียบเหงา โอ้ย อัน บ่เงียบเหงาดอกค่ะพี่น้อง พามพามพาม นี่มาเลยก็เห็นสิงไข่เลย นี่สาวเจ้ยทำการรื้อข้างบักบวบแล้วเพราะว่ามันล้มแล้วมันเกะกะสิปลูกแนวใหม่เนาะค่ะเนาะ ยังบ่อยากอัปเดตเพราะว่ายังบ่ทันงามก็มาเกี่ยวตะไคร้อยู่ มาบางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายคลิป เกี่ยวใบตะไคร้ออกโอ้ร้อน เปิดเปิด เปิดเปิดสวน เปิดปากประตู ลูกดิกเต้นเขาก่อน อันนั้นถงขี้ควาย
นี่นี่นี่
อุ๊ยให้เขา
เหยียบผักอีตู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไล่มันเด้อมันสิเหยียบอันนี้ได้ อาจสิโล่งแหน่รกแหน่ ก็มาเสียหญ้าออก
ดุกดิกดุกดิก
อันโอ๊ย เป็นจั่งใดจะมัด นี่เห็นบ่
มามาเร็วเร็ว
หว่านผักอีตูดี
มานี่มาพี่มาพี่
กำลังเกิด
มา
มันก็สิย้อนปลูก
เฮ้ย เหยียบผักเขาออกไป
กินกับ
เฮ้ย
ข้าวปุ้น
มึน
โอ้ยทางของก็หว่านเกิดแหน่บ่เกิดแหน่ บ่ได้อัปเดตให้เบิ่งงามที่สุดก็คือหญ้ากับหอมเปรย์ ผักลิ้นปี่นี่สิเก็บ
อย่าเข้าไปดุกดิก
ไปแจ่วป่นปลาทูเค็มนี่โอ้ยเอามันออกไปเถอะเว้ย
มามามาเร็วเร็วเร็ว
นี่หอมเปรย์งามแฮง
มา
อัปเดตให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ
เด็กมาพี่
อันนี้ก็โอ้ยมีแต่ไปกับไปมีอยู่เทิงหัวนี่มันต่ำแฮง ต้นนี้หยังต้นนี้ตูดีโหระพาก็สิมีงามโหระพานั่นแหละ ไอ้มะระขี้นก กำลังเกิดใหม่ ไอ้ตูดีมาหว่านตอนแรกให้หว่านอีกบ่องหนึ่งบ่าววีดมาหว่านบ่องนี้มันเป็นดินเหนียวมันก็เลยบ่ค่อยเกิด ผิดพลาดทางเทคนิค
ลูกโสว่ามัน
เก็บผักลิ้นปี่ก่อน ไปแจ่ว เก็บไม่ออกเฮ้ย แล้วป่นปลาทูเค็ม โอ้ย หมดก็หลายหลาย เก็บไปแจ่ว พอได้แจ่ว ไหน
โอ้ มันต้องเอาครีมมาตัดเหล็กนี่ ตัดเลือด
นี่ เก็บผักขานำเด้อเฮ้ย กะเพรา ผิดพลาดทางเทคนิค เป็นกะเพรายักษ์ กะเพราใหญ่ แต่ว่าหอมดีอยู่ ไอ้เทิงหากนำ ลกหญ้าทิ้งนำ หญ้าก็งาม หอมเปรย์ก็งาม เก็บหอมเปรย์นำ เพื่อได้ไปใส่ลาบปลากระป๋อง เด็ดเอาดอกอ่อน บ่อยากให้มันแตกหลาย มันหลายแฮงโพด มันก็แออัด ต้นออมแสบฮกคัก ตัดออกแป๊บเดียวก็ป่งแตก หลายแฮง เกิดง่าย โหระพา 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 เด็ดออกก็แตกใหม่เรื่อย กินบ่ทัน บางเทื่อก็เด็ดออกให้มันป่งใหม่ แล้วก็ซอยกันรื้อข้างบักบวบออก แล้วก็เดี๋ยวสิค่อยโสกหญ้าออกเนาะค่ะพี่น้อง ผักงามที่สุดก็คือตอนหน้าหนาว ปลูกผักอิหยังก็งาม หน้าหนาว เดี๋ยวสิรื้อออก ก็สิปลูกอยู่ บ่แม่นบ่ปลูก สาวเจ้ยอยากลงข้าวโพดจักสี่ห้าหกหลุม บักถั่วแหน่ ถ้าเบิ่งสิมีเวลาบ่ คันเห็ดออกหลายก็บ่มีเวลา ก็สิ หลังจากหาเห็ดก็สิมาเรื่อย มาซุมื้อ แต่ว่าบางเทื่ออาจสิบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิขอกวาด แล้วก็โสกหญ้ามาตอม แล้วก็จูด จูดไล่ยุงพอดีเลย ยุงหลายหลาย แป้นแน่ล่ะ ปลูกหยังล่ะเฮ้ย
เอาคิดท่านออก
<laughs> อย่าบอกนะว่าปลูกเห็ดตับเต่ากับปลูกเห็ดปวก
ทางข้างริมกำแพงนี่จะเอาข้าวโพดลง
เฮ้ย แม่นบ่
แม่น
ไปเฮือนแล้วค่ะพี่น้องเมื่อยหิวน้ำบ่ได้เอาน้ำมากินว่าสิมาคราวเดียวฟาดไปชั่วโมง แต่ก็อัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่า เป็นจั่งใดแหน่ หิวน้ำ ก็สิงามแต่สิงไข่ อัปเดตต้นใบหญ้าก่อน ต้นนางพญาล้างไต แมงอีนูนก็หูดีดีๆกินแต่ต้นเดียว ฉีดยาบ่ได้ เฮากินใบเด้ นี่กำลังแตกยอดพอเด็ด ก็แตกยอด กำลังงามๆก็เดียวกับ นี่ตีแมงอันนี้มันก็กินคือกัน อัปเดตให้เบิ่งเพิ่นอยากเบิ่งสวน ถึงสิบ่หลายท่านหลายคนก็ แต่สาวเจ้ยก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ เข้ามาถามถึง อัปเดตสวนสาวเจ้ยพูนทางพูนทางเฮือนทั้งจุ่มวางนี่มีอยู่3เฮือนเลยนี่ เฮือนตาโสเฮือนยายทวน บ่อันนี้บ่งจุ่มนี่เฮือนยายมี เอ้ย เฮือนยายปราณี เออทางพุ่นกับเฮือนยายมีติดฟังหวยไปสอนอีกุ้งนั่นแหละ ไห หาหลังกะ เฮือนเพิ่นบ่ทันแล้ว นี่หกหลังกะเฮือนเฮา เฉพาะซอยนี้ได้จุ่มบ่งนี้ ไปเฮือนแล้วค่ะพี่น้องหิวน้ำแล้วขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อพอกันมื้ออื่นสิไปจิ้มเห็ดบวกเต็มกระตาให้เบิ่งไปดุกดิกขึ้นรถ กวาดไปเทื่อละน้อยเก็บไปเทื่อละน้อย ไปแล้วค่ะ นี่ นะคะกลิ่นปี ชะอม หอมเปรย์เก็บไปนำอยู่หั่นล่ะอยู่ใส่ค่ะลีลี่นี่แหละ ทำนี่ก็แจ่วบ่เบิดแล้ว ยายมนบ่ได้มานำ